กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ยมาฮอดปากซ่องนะพี่น้อง มาเยี่ยมร้านน้อยพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมร้านน้อย
สวัสดีพี่น้อง
สะพ่อบ่เห็นหลานสาวไปว่ะ ป้าคือนอนเป็นอ่างคักแท้เนาะ เฮามาออกน่ะบ่ได้นอนอ่างแบบสิได้ นอนเตียงอันนี้นอนอ่างคักอันนี้
ลูกอันนั้นดี
ฮะ ได้ผู้ชายยายได้ผู้ชายอีกแล้ว <laughs> สองเทิกเนาะยายหลานชายก็ ยังบ่ได้ซื้อบ่อ๋ออืมๆ
ฝนตก บ่
มาเยี่ยมสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย
4 โมงปลายนี่แล้วมัน
อืม
มาแต่งเอาก็มาเหาะที่ก็
อืม
ของอัน ทางอันเนี้ย
ทางก็เปื้อนบ่ล่ะซะ
โอ้ยเปื้อน
ฝนตก ได้ยามฝนพี่น้องเอ้ยคือกันกับน้องคำคือกันได้ยามฝนคือกันอันนั้นก็
ลำบากเนาะ
แม่นทางเปื้อน หนาวก็หนาว
จะสิออกเข้ามาเลย อัน ใช้ของข้อ
เออ
นั่นนั่นไปปลุกเพิ่นนั่น
อืม
ปลุกแพทย์
อืม
อันนี้ซอยแน่
โอ้
แล้ว เอาเข้า
ดีแล้วคลอดเองเออ ได้ง่ายเนาะ
แล่นหาอัน ล้อ
เออ
แล่นหาล้อเองก็สุก
เลาะได้กะ
เอาขึ้นเตียง
เออ ได้ง่ายแท้ ป้า คือแม่อาเนยน่ะบ่ไหว
แต่ก็ยังดีกว่าลูกคนแรก
เออ จนได้ง่ายอีหลีพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดปากก็บ่ให้ปากก็เว้านะ บ่ให้ปากบ่ให้เว้าไผหัวก็บ่ให้หัวเจ็บแฮง
ได้ง่ายอีหลีเพิ่นน่ะเนาะ จักโลละซะ
3 โล 8
ฮะ
3 โล
มาก็หมด4โลคือว่ากระโดกกระเดี่ยแท้ ได้3 โล 8พี่น้องเอ้ย บ่ได้เมื่อยติ เอา เพิ่นบ่ได้เมื่อยพี่น้อง บ่ได้เมื่อยพี่น้อง เออ คือกันกับเกลอยู่บ่หน้าใหญ่คือกันอยู่ น่ะ ละสาวเอานี่มาให้มาเกี้ยงหวาน
โอ้ขอบใจพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ของฝาก
เออ แม่น เอามาเกี้ยงหวานมาให้ละสาวพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นเจ็บท้องอยู่ว่าสิมาเยี่ยมเพิ่นว่ะ เฮาก็เลยให้เพิ่นอันนั้นมาว่าอยู่เฮือนบ่หรืออยู่ไส เห็นเพิ่นได้ลูกพี่น้อง น้ำเว้าแล้วน้ำมันก็อืดอืดน้ำมันรถจักรนั่นบ่มีแล้วแถวปั๊มน่ะ น้ำมันเบิดอยู่นาคำนนนี่น่ะไปซื้ออยู่อั่นเฮือนศาลามาส่ง บ่ได้มีเฮาน้ำมัน มีแต่น้ำมันกระทรวง แม่น เบิ่งคนน้อยก่อน ป้า แก้มไปบำรุงอีหยังมานี่ ป้า ไปกินทุเรียนมาบ่นี่ ตาสาว แก้มกับดังคือเป็นตาซังแท้ สิบ่หลงสิลืมเกลแล้วคันแนวนี้นะ
เฮาว่าสิได้อันปาดก็บ่ได้ปาด
บ่ อย่าไปลืมเกลได้ ป้า สำน้องเกลเลยพี่น้องเอ้ย น้องแก้วบ่หรือน้อง
4 โลเนาะ
โพดโพอยู่ อันไหนจุบุ
บ่มีไผยากนะ
บ่ ผู้ชายเบิดบ่ได้นำกันแถวนี้
ผู้ชายเบิด แม่ยิงแต่ลูกมันบ่าวพม่านะ
ปีนี้คือ
มาได้ว่านนี่
ปีนี้ผู้ชายมาตีเซิก
ลูกบ่าวพม่าอันในเฮือนพ่อใหญ่หั่นเด้
บ่ ผู้ชายบ่น่ะกะ
ใจแม่ยิง
ผู้หญิง สาวบัวไลดีใจพี่น้องเอ้ย ลูกเพิ่นอ้วนส่ำอึ่ง <laughs> หน้าสมาเบ่งเลย
เอาแต่เฒ่าอันเกลหลายเนาะ หน้า
ฮะ โอ้ เป็นตาซังอีหลีแล้ว แล้วซะ อุ้มได้เลย คันเป็นอันนี้นะ เฮาบ่ได้ย้าน ลูกน่ะ แม่อันนี้ย้อนมันน้อยแล้วเฮาอุ้ม เฮาย้านมันหลุดมือ อันนี้อุ้มเต็มมือเลย
อันนั้น 2 โลปลาย
2 โล 8 สมาชิกใหม่ก็เป็นตาแพง เป็นตาแพง
ยังบ่มีชื่อว่าซั่น
อ้ายได้ชื่อนั้นได้กะอ้ายนะ
อ้ายชื่อเจ้ยบ่ น้องก็ชื่ออันท้าวบุญจุ้ย
<laughs> จักสิชื่อหยังแท้เนาะ แม่ใหญ่เพิ่นจักสิตั้งชื่อหยังให้หลานนะแม่ใหญ่
ยังบ่ได้ชื่อ
เป็นตาซัง เป็นตาซังหยัง บ่ได้ขี้ไห้บ่
ยังบ่ได้ไห้ ก็ไห้สองเทื่อ ไห้กะทะไห้ธรรมดา
ปะ <laughs> เฮาเห็นแหละ เฮาเห็นแล้วเฮาหึนนะว่าเป็นตาซัง อ้วนน่ะดิ
ยา
ป้า พี่น้อง 3 โล 8 พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นจักเทื่อ ป้า ใหญ่อีหลี
ก็ดีแบบหนึ่ง ความฮ้อนก็ดีหลาย
หากเราสิอยู่กับหยังนี่ กำหวานนะบ่ อยู่กำหวาน อยู่กำหวานนะ
กำหวานก็เขาอยู่หลายคนอยู่เด้
แม่อันนึงก็อยู่กำอันนั้นแล้ว เรียกว่า กินหากไม้อะบ่ หรือว่าแนวใด กินแต่หวานเอา โอ้
แรกๆว่าเพิ่นเมือแล้วบ่
คิดว่ากินน้ำฮ้อน
แต่ไปก็คือเงียบแต่ว่า
มันอยู่พี้เบิด
บ่
กล้องน่ะอยู่พี้เบิด
อ๋อ
ของแม่อีมี่กับของอีมี่เอามา
มาเยี่ยมสาวบัวไลพี่น้อง
เห็นบ่าวบอยมาบ่ เมื่อแล้ว
แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ เพื่อมาได้ก็ได้เลยบ่
เลิกคนให้
<laughs> เออ
ย่างออกมาเลย
แข็งแรงอีหลี เฮาน่ะเป็นลมเด้อเฮาน่ะ
บ่
เป็นลมสองเทื่อ
คำน่ะสลบ
เมื่อย
เฮาบ่ได้เมื่อยแต่มันตาลายมันล้มลงโลดมีแต่ล้มกับล้ม
เออ ลายหูลายตา
แม่นบ่เคยสลบจักเทื่อหยังว่าหากะสิรู้
จนคุบหน้าจนดึงผมเอาได้นางคำ
เออ
สลบแล้วหมอว่าเห็นแต่คนอื่นแสดงหนังว่า
สลบ
สลบตายตาย
แล้วตัวเอง
บัดมาพ้อว่าตัวเองบาดนี้
คืนว่า
<laughs>
บ่เคยเห็นจักเทื่อว่าความจริงว่าแล้วว่าความเป็นตัวเองสลบ
อืม แม่น
ลาคนจ่อยเด้
อืมแม่นหาคนจ่อยเลือดบ่หลาย
แม่
อืม
บางห้ามนะก็เห็นบักเจ้กอดพ่อ
อา
กอดพ่อนะก็หาอยู่ดิบ้าก็บ่อยากให้บักเจ้กอดพ่อเป็นนะ
โอ้ เออ
พ่อเจ้นะ
โอ้ เยี่ยมยามสาวบัวไลพี่น้องมื้อนี้น้องคำก็ได้หนีไอคิวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ห่วง
ไอคิวก็อยู่เรือนกับพ่อใหญ่จ้อย
ให้ก็วายวายแท้ๆได้นี่
บ่ แม่
อา
แม่ใหญ่เพิ่นจะจมจากเอาฝุ่นใส่
หากะ 10 โลหากัน
ข้าวใส่หยังก็บ่ได้ใส่เฮ็ดหยังก็แป๊บเดียว
แก้มออก ฮะ
ต่อ
เออ
เอาเขาก็เอาลาน
อา ว่าแล้ววันศีลน่ะเราเห็นจะไปอยู่วันศีลดับหม้องใดน่ะ
ไป
ไปบ่เออ
จักหน่อยก็สิบ่ได้เลาะโคกแล้วยายก็ได้เอาหลานซอย
เออยายก็สิบ่ได้เลาะโคกแล้วบัดนี้
นั่นฮะก็เจ็บบาง4 โมงนี้
โอ้ อืมหากะเจ็บมันได้ง่ายเลยเนาะ แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเด้อบาดนี้มื้อใดได้เมื่อล่ะสาว
เขาว่ามื้ออื่น
พอแล้วบ่หรือแนวใด
อ๋อ เอาเพิ่มอีกบ่ ว่าแล้วนะ
เอาให้มาได้ผู้หญิงอีกนำเป็นคือแม่น้องดำมาเด้
นำไปนำมาผู้ชายคือเก่า
นำจนหกคน
ผู้ชายหกคนล่ะ
อืม
หาที่สิได้ผู้หญิงจักผู้หนึ่งก็ยังดีเนาะ
กะย่ามัน
เรามีมดลูกผู้ชายเบิดสงสัยนี่ได้แต่ผู้ชาย เนาะ
กะย่ามัน
มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเอ้ย
ลำบากเฮา
พี่น้องเนาะ
หลายกะ
บ่ถิ้มบ่ปากัน
แม่นเพื่อเฮาสิเลี้ยงเขาใหญ่เพื่ออันนั้นย้านบ่คุ้มเขา
แม่นผู้ชายกับบุญมีเขาก็เบิ่งคือเก่า
ขนาดผู้คนเขาเจ้ารวยๆเขาเจ้ายังเอาดำคนดำแดง
แม่นแม่นความเจ้า
มันลำบากเฮา
สองคนน่ะพอดี
กินข้าวได้ปกติติ
สามคนก็พอดี
บ่อืมบ่ได้คลำหยังบ่
เหี่ยว
อ๋อ โอ้
สบาย
เฮาแหละสะออนคนน้อยเดี๋ยวนี้นะ
เหี่ยวบ่ออก
อืม
เหี่ยวบ่ออกก็ให้
อืม
บ่ออกก็ให้
เออ ไปเบิ่งคนน้อยอีกก่อนพี่น้องเอ้ยติดใจแรง ยังติดใจน้องน้อยอยู่ในผู้หลานชายพี่น้องเอ้ย
คือไอคิวและไอคิวเกิดมาขนาดเป็นใหญ่เลย
หลานชาย
มันก็น่าไปเบมันเยอะอยู่นะ
3 โล 8ซะบ่
เออ
ไอคิวน่ะได้
กลัว3โล4อันนี้ลื่น4ขีดพุ่น
อืม
อันนี้กลัว
ขนาด โตยังโตบักใหญ่เลย
ได้ขี้ไห้ขี้ฮ้องเนาะ ยุมาเลยบ่ล่ะสาวนี่นะ
อันลูกบ่าวพ่อมาเอาเมือ เฮาก็ไปเอามามันบ่มีบ่อนนอนเด้
โอ้ คักอีหลีเนาะ คันแม่นนอนนำแม่แฮงกะติก คือเฮาน่ะนอนนำแม่เด้ แม่จนเตียงบ่ได้ ห้องมันน้อยเด้ เตียงมันน้อย เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้น้องคำสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุง
น้องเพิ่นมาเยี่ยมมาคอยก็ภูมิใจ
แม่น มาเยี่ยมหลานสาวแล้วเห็นเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ฮู้ ให้เพิ่นเอาหลาน แม่น ไปก่อนพี่น้องเอ้ย
มาเยี่ยมบ่ เป็นสิบ่หายบ่หมอนี่